ต้องบอกว่าหลายคนถามว่าทำไมต้องกินตัวนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยในเรื่องของ ความมั่นใจก่อนดีกว่าว่ากว่าที่เราจะได้พรีเซนเตอร์มาคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เรา fight กันอยู่ 6 เดือน แล้วก็ทดลองกินสินค้าเนี่ย2 เดือนแรก แล้วก็ ปรับสูตรเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างจนพัฒนามันมาเป็นซองเนี้ย บางคนถามว่าเอ้ยแล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้างอันนี้คือไม่ต้องเชื่อครับ แค่สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเลยคือ เอาลองเข้าปากให้ได้ วันนี้ทำไมเราถึงขายตัวนี้ตัวนี้เด่นยังไงรู้ป่ะคือคอลลาเจนเนี่ยบางตัวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือมันกินยากมันไม่เข้าปาก แต่อย่างตัวเนี้ยเรามั่นใจว่าส่งให้ใครอ่ะก็กินได้
อืม
สมมติว่ามี10 ซองเกิดสมมติแค่สมมตินะสมมติ10 ซองเกิดผล แต่ถ้าเกิดเจอซองแรกเราไม่อยากกินซองสองนะต่อให้สินค้าดีแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่เกิดผลถูกป่ะแต่อย่างตัวเนี้ยคุณกินไปเสร็จปุ๊บคุณเหมือนกินน้ำผลไม้คุณเหมือนแบบรสชาติที่มันได้อ่ะเพราะว่าตัวเนี้ย
อืม ใช่
ต่อให้มัน ไม่ได้ดีเท่าใครแต่ว่าถ้ามันถึงระยะของมันอ่ะยังไงมันดีแน่นอนเพราะว่าส่วนผสมที่เราคัดมาเนี้ยมันเป็นส่วนผสมสำคัญของคอลลาเจนอยู่แล้ว
อืม
งั้นฝากไว้นะครับ CollyJ คอลลาเจนนะครับ
เรื่องผิวใสเจี๊ยบไว้ใจ CollyJ คอลลาเจนค่ะ และหนึ่ง